กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อประภาพรรณ โอษฐ์ยิ้มพาย อายุ หกสิบสาม ปี ตอนนี้อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่ง พูดนะคะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง ล้างความยึดมั่นถือมั่นค่ะ ก็จากการไปค่าย ที่สวนสามที่ผ่านมาค่ะ สิบสอง สิงหาถึง สิบสี่ สิงหาเนี่ยค่ะ ก็ไปเจอพี่น้องจิตอาสาหมู่มิตรดีทุกท่านนะคะ หลายๆคนก็บอกว่า จริงๆเห็นในซูมมาตัวใหญ่นะ อะไรอย่างเงี้ย มีเนื้อมีหนังนะ แบบไม่ผอมเหมือนอย่างนี้เลย พี่น้องก็บอกว่าอุ้ยต้องเพิ่มหน่อยนะ น้ำหนักตัวเองก็บอกว่าตัวเองเมื่อก่อนน่ะเป็นคนผอมอยู่แล้ว ไม่ไม่อ้วนนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบดูแลสุขภาพอยู่แล้วเนาะ จะไม่ปล่อยให้อ้วนค่ะ เสร็จแล้วก็ ทุกคนก็แบบหลายหลายคนค่ะ หลายๆเสียงเลย แม้คนใกล้ชิดก็บอกว่าควรจะกินเพิ่มนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอดีเช้าอะเนาะก็มีข้าวต้มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็รับข้าวต้ม แต่ก่อนที่พี่พี่จะรับเนี่ย พี่จิตอาสาที่ใกล้ชิดที่สุดก็บอกว่า เออพี่จริงๆเนี่ยเท่ากับพวกเราเนี่ยอปะริหาเลยนะ หลายๆคนเอาเสียงออกเสียงว่าควรจะจะกินเพิ่ม ควรจะให้มีเนื้อมีหนังเพิ่มขึ้นกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนทุกข์ว่า พี่พี่จิตอาสาก็แนะนำแบบนี้เพราะหลายๆเสียงพูดแบบนี้ ตัวเองก็ ธรรมดาอยู่บ้านก็รับมื้อเดียวอยู่แล้วอะค่ะ เอากินก็กินอะ ตัวเองก็ก็ตักข้าวต้มมากิน แต่ละคนเห็นเออที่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 ก็อยากหน้าอยากตากันใหญ่ แล้วก็อากินกินกิน แล้วมื้อหลักของพี่ก็คือมื้อเที่ยงกลางวันอยู่แล้วนะคะ ก็รับกลางวัน ในระหว่างที่รับกลางวันนะคะ ก็วันนั้นเป็นวันพระ สิบสอง สิงหาวันพระนะคะ ตั้งตัวเองก็ตั้งตัวเองก็ตั้งมานานแล้วว่าตั้งศีลมานานแล้วว่า จะรับเป็นผักต้มข้าวโรยเกลือค่ะ วันนั้นก็มีกับข้าว ซึ่งคณะชายาตัวเองเป็นคนตักสุดท้าย เพราะว่าพี่น้องจะตักกันแล้วแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ ประมาณนิดหน่อยเองอะค่ะ สามยอดเองไม่เป็นยอดเดียวมีแต่ใบใบจุ๊บนึงเองก็ตักมา ก็ไม่มีผักอื่นอีกอะค่ะ แล้วก็มีเป็นกับข้าวไปเป็นแกงไปอะไรเงี้ยเป็นจืดๆไปมันก็ตักมาค่ะ ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าโอ้ย แบบฉันอัตตานะอุ๊ยฉันต้องกินแบบฉันนี่อะไรแบบเนี้ยก็ในเมื่อมื้อนั้นเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปยึดขนาดนั้นน่ะกินเพื่อยังขันเราอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ก็รับเหมือนเดิมปกติไม่ได้มีอะไรใจก็ไม่ได้แบบ กลัวหรือว่าหวั่นไหวหรือว่าอะไรเลย ก็รับตามปกติทุกวัน แบบเหมือนแบบไม่ได้แบบ มั่นในศีลหรืออะไรอย่างเงี้ย เรายึดอยู่แล้วอะค่ะแต่ณเวลานั้นเนี่ย การเราอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้เอื้ออำนวยต่อที่เราตั้งศีลที่เรารับกลับบ้านเลยอะค่ะ เราก็ต้องรับอย่างที่มีให้เรารับ แต่พอมาวันนี้ค่ะ อย่างที่ผ่านมาก็สองพระนะนี่ก็วันพระ ที่ก็ทำได้ไงคะ ก็คือแบบว่าผักต้มข้าวเลยโรยเกลืออาหารก็ไม่ปรุงมีปรุงไม่อยู่บ้านเราก็ทำแบบเราเป็นปกติศีลที่เราตั้งมั่นไม่ได้ แต่อยู่ข้างนอกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปฟิกตัวเองแบบโอ้ฉันจะต้องกินผักต้มนะกินไอ้นั่นไอ้นี่แบบที่ฉันกินนะเธอจะไปเรียกร้องจากใครณเวลานั้นใช่ไหมคะ แล้วนี่แหละค่ะก็ให้แบบว่าเออเราก็ได้เรียนรู้ตัวตนของเราเนาะลดความยึดมั่นถือมั่นลดตัวลดตนเราลงก็เหมือนกับว่า two in one นะ <laughs> ได้สองตัวที่เราเราเคยสวดมนต์ไว้เลยว่าเราจะลด อัตตาลดตัวลดตนเราลงลดความยึดมั่นถือมั่นลง ไปค่ายครั้งนี้ ก็ได้เห็นตัวเองเกิดขึ้นสองข้อตรงนี้เลยค่ะส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ
โอ้อนุโมทนาค่ะ ยิ้มนะคะ ค่ะการที่เราได้ไปในสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้นะคะมันก็เป็นการที่เราได้ทดสอบจิตใจของเรานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยู่กับบ้านนี่มันได้ดั่งใจไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันได้ดั่งใจใช่ไหมเราอยากได้แบบนี้บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรามีกิเลสหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ทำในส่วนที่เราคิดว่าเราทำดีที่สุดก็คือเออเราก็อาจจะว่าเรากินสมดุลร้อนเย็นเท่าที่ร่างกายเราต้องการนั่นแหละ แต่ทีนี้มันมีบางเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนาะเช่นเราไปข้างนอกเหมือนกับที่ที่ที่อาจุมจิมไปเข้าค่ายใช่ไหมคะ มันก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่เราจะไปควบคุมได้ทีนี้ ใจเราเท่านั้นที่ควบคุมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกเลยค่ะถูกเลยค่ะ
ได้ประโยชน์ตรงนี้เออก็อนุโมทนาค่ะอาจุมจิม
เออ
ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะเราได้ไปตรวจสอบว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็เป็นสุขได้นะคะไม่ได้ไป
ค่ะ
ทุกข์ เมื่อเราไม่ได้ดังใจหมายนะคะอันนี้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะกับการที่เราปฏิบัติธรรมค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากแบ่งปันเรื่องความผอมเพิ่มเติมค่ะ
เชิญ <laughs> เชิญ
แล้วตอนเนี้ยไอ้ความพยายามกินนี่มันทุกข์ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ทุกข์อะค่ะกลับมาบ้านก็ไม่ได้รับข้าวต้มก็ตัวเองก็ทานปกติเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ นะคะ
เหมือนรับให้เพื่อนชื่นใจ
บอก
เหมือนรับให้เพื่อนเห็นชื่นใจเออนี่ฉันกินแล้วนะแกอะไรแบบเนี้ยค่ะเออก็ณตรงนั้นค่ะ
อืม โอเคค่ะ ค่ะ ดีแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การผอมการอ้วนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่ จิตใจด้วยนะคะ
ค่ะ
การกินเยอะไม่ใช่คำตอบว่าจะอ้วนนะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย เออให้เราผาสุกกับทุก ทุกสิ่งที่เราเป็นเนี่ยแหละค่ะอันนั้นก็คือสิ่งที่เอามาพิจารณาเออว่าเออมันใช่ไม่ใช่ถ้าเรายังแข็งแรงเบาสบายเบากายอยู่นะคะมันก็เป็นเหตุผลว่าเราจะทำเพื่ออะไรก็เป็นปัญญาของเราก็อนุโมทนาค่ะ
ใช่ ค่ะ
นะคะ บางคนมัน
เราก็ว่าเราก็มีแรงนะฉันก็ทำนู่นทำนี่นะอยู่บ้านฉันก็กินแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่พี่น้องใกล้ๆกันนะคะสนิทกันเนี่ยค่ะบอกว่า เนี่ยถ้าเราไม่กินนะเพื่อนเราจะทุกข์หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบคุยกันอ่าเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยแต่พอมากลับมาบ้านก็ปกติแบบเราอะค่ะ เราก็ไม่ได้รับข้าวต้มข้าวต้มอะไรเลยแล้วก็รับปกติของเราแบบแบบที่เราเคยทำเคยกินมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นการกระทำเรา แต่ละอย่างเนี่ยค่ะมันก็คืออยู่ที่ใจเราเนะว่าเราทำครั้งนี้เพื่อเอื้อหรือว่าเพื่อเพราะว่าเราหวั่นไหวกับคำของเพื่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จบไปค่ะแต่ละคนก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนมีเหตุผลในการกระทำที่แตกต่างกันที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ไม่หวั่นเลยค่ะ ใช่ ใช่ โอ้
ค่ะ
แจ้งเลยค่ะคำนี้แจ้งเลยค่ะ โอ้คำนี้จะต้องจำไว้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอาประภาพันธ์นะคะ ต่อไปเราจะไปที่อาอาเวียงทองค่ะเชิญครูเวียงทองค่ะ